Remix.
Oh yeah.
Activate.
สวัสดีครับร้าน O.power หรือว่าเพจโอโซนนะครับ วันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นตู้ลำโพง12 นิ้ว รุ่นรหัส 512 นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่มาใหม่นะครับมีไมค์ลอยถึง2ตัวนะครับแล้วก็มีรีโมทครบทุกฟังก์ชันนะครับเป็นตู้ไฟเบอร์แท้นะครับ เอามาลดราคากันพิเศษนะครับ ลดราคาจาก 3,000 ปลายๆนะครับเราบอกราคาก่อนเลยนะครับเหลือแค่เพียง 2,900 บาทนะครับโอ้โหถูกมากถูกไม้นะครับเป็นตู้ขนาด12 นิ้วนะครับ นี่ครับ12 นิ้วเราเทียบดอกลำโพง 6.5 นิ้วนะครับนี่ครับเห็นว่า ไซส์12 นิ้วเป็นรุ่นใหญ่นะครับขายแค่ 2,900 บาทนะครับราคานี้ก็ต้องให้ไวนะครับไมค์ลอย2ตัว ช่วงที่เราถ่ายทำอยู่นี่ก็เป็นช่วงที่สถานการณ์โรคโควิด 2019 นะครับกำลังแพร่กระจายนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ออกไปไหนก็สามารถสั่งตู้เอาไปฟังตู้ลำโพงบลูทูธเสียงดีๆเอาไว้ฟังที่บ้านได้นะครับเอาลดราคาพิเศษนะครับ ลดกระหน่ำ summer sale ครับร้องคาราโอเกะปาร์ตี้กันอยู่ที่บ้านได้ครับไม่ต้องออกไปไหนครับสนุกสนานได้คลายเครียดนะครับ นี่ครับครบทุกฟังก์ชันนะครับหน้าตาสวยงามนะครับแล้วก็ ตู้เป็นไฟเบอร์แท้นะครับแข็งแรงทนทานไม่ต้องห่วงนะครับ ไมค์ลอยก็เสียงดีนะครับเดี๋ยวเรา test ให้ดูนะครับ
ฮัลโหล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 เช็คฮัลโหล1 2 3เช็คฮัลโหลทดสอบ
โค ไมค์ลอยเสียงดีมากนะครับ ใช้ได้ถึง2ตัวนะครับข้างนี้มั่ง
ฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลทดสอบ one two ฮัลโหลทดสอบ
โอ้โหเสียงดีมากก็คือสามารถปรับ Echo ก็ได้ไม่เอา Echo ก็ได้นะครับปรับ Echo มากน้อยขนาดไหนก็ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะครับ นี่ครับ เป็นตู้เป็นนี่ครับมีที่ลากนะครับตู้มีล้อลากนะครับนี่ครับสามารถใส่ขาตั้งแบบ3ขานะครับตัวเสียบขาตั้งก็มีนะครับ ครบทุกฟังก์ชันนะครับ นี่ครับมันจะเป็นที่เราใช้โหมดบลูทูธนะครับโหมดบลูทูธ แล้วก็มี record นะครับมันสามารถบันทึกเพลงได้นะครับใส่ USB SD card ได้นะครับเนี่ย record แล้วกดค้างคำว่า record นะครับเปลี่ยนโหมดนะครับ มีวิทยุนะครับ อันนี้เป็น ไอ้นี่ USB นะครับที่เราเล่นเนี่ย USB นะครับ เนี่ยเป็น USB ที่เราใส่นี่คือ USB นะครับ เนี่ย USB นี่ครับ USB นะครับเปลี่ยนเพลงข้ามเพลงตรงนี้ครับกดอีกทีก็จะเป็นไลน์นะครับอันนี้โหมดไลน์นี่คือเอาไว้นี่ครับโหมดไลน์ก็ใช้คู่กับนี้ input เลยครับใช้เครื่องเล่นภายนอกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับเข้าตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถมี line output นะครับออกไปหาแอมขยายเอาไปเล่นกับหรือพ่วงกับตู้อีกใบได้เลยครับพ่วง2ตู้ ได้โดยการใช้ไลน์นี้นะครับ in กับ out นะพ่วง2ตู้ได้เลยนะครับแล้วก็มีที่เสียบไมค์เสียบกีตาร์เพิ่มเติมอีกนะครับนี่เร่งไมค์เร่งกีตาร์ต่างหากนะครับแล้วก็มี Echo นะครับแหลมเบส volume หลักนะครับนี่ครับใส่แบตเตอรี่ได้นะครับเอาไปติดรถยนต์ได้เลยครับมีบวกมีลบนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับที่ช่องเสียบไฟ220 โวลต์นะครับเสาอากาศนะครับมีฟังก์ชันครบตามนี้เลยนะครับสมบูรณ์แบบนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีนี่ครับ ไมโครโฟน2ตัวนะครับมีที่ชาร์จมีรีโมทนี่ยิงจากข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้ครับอยู่ไกลๆก็ควบคุมเพลงได้ครับเปลี่ยนเพลงข้ามเพลงเร่งเบาได้นะครับได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับเป็นตู้ขนาด12 นิ้วนะครับพลังเสียงก็ สุดยอด เบสหนักแน่นนะครับดังไกลเป็น100 เมตรนะครับ จัดปาร์ตี้ได้เลยครับสนุกสนานอยู่กับบ้านก็ได้หรือเอาไปข้างนอกก็ได้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับรุ่นนี้นะครับสวยงามนะครับลดราคาเป็นพิเศษนะครับนี่ครับ ปากฮอนแหลมขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับครบทุกฟังก์ชันนะครับ ก็ค่าจัดส่งนะครับถ้าโอนเงินก่อนก็คิดค่าส่งเพียงแค่200 บาทนะครับแต่ถ้าเก็บปลายทางนะครับก็ เพิ่ม350 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับราคานี้ก็ให้ไวนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ